Imayo Production.
เอ้ยยำไข่แมงดาสองชุดรัวๆ แน่นๆแน่นๆ นี่แน่นๆเลย แมงดาที่นี่ทั้งตัวนะ จัดกันไปสองตัวเลยกล่องนี้160 บาท นี่ราดน้ำยำแซ่บๆ นี่ นะ สวยสวย ยอด160 บาทจ้า สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูยำแซ่บๆกันนะครับ สวัสดีครับเจ๊เปิ้ล
ดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูยำเจ๊กันนะครับ นี่เป็นยำอะไรครับ
ยำรวมมิตรค่ะ ใส่ชามค่ะ
ยำรวมมิตรใส่ชามนะครับนี่เป็นไงเป็นไงจุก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 ร้านนี้บอกแล้ว ข่าวโควิดก็มาแรงนะครับอย่าลืมนะครับอย่ากาดตกนะครับ ออกจากบ้านใส่แมสนะครับ นี่เราดูยำรวมมิตร60 บาทนะครับ จุกๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูก่อนนะครับ นี่เมนู เดี๋ยวดูวัตถุดิบกันดูวัตถุดิบ นี่หอยแครงไข่ปลาเซียว นี่คอหมูย่างเด็ดเลยไข่ปู หมึกชิ้นใหญ่ๆเลยครับหมึก กุ้งตัวใหญ่เลยครับ เบคอนขาหมู นี่ไข่แมงดาไข่แมงดา
ตะวันขอหอมเจียว
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ยำหอยนางรมยำรวมมิตรใส่ชามได้แล้วค่ะ
ยำหอยนางรมยำรวมมิตรใส่ชามครับ ต่อไปเป็นยำมาม่านะครับ
ใส่ชามได้ใช่ไหมเอาไปใส่ชาม
ได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
กินข้าวอยู่เดี๋ยวไปจ้า
ของเยอะเลย
ทำไมจ๊ะ
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
บอกมาดูของเนี่ย
หรือจะมาทานหลังร้านนะครับ หลังร้านเรามีโต๊ะให้นั่งเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็เริ่มเข้านะครับ ผัดกะเพราฝั่งนู้นก็มีนะ ผัดกันไม่หยุดเลย นี่ ต่อไปยำอะไรครับเจ๊
อันนี้เป็นยำ
ยำไข่แมงดาเหรอ
ค่ะ
ครับ
ยำมาม่า80 บาทจ้า
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อ่าเดี๋ยว
อันนี้เป็นยำมาม่าไข่เยี่ยวม้านะครับ เมนูนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
อันนี้ 80 บาทค่ะ
80 บาทครับ
มันมีวันเกิดของมันไงมันได้ขึ้นมา
ไข่ป่ะ
จ้าจ้าไข่ค่ะ
มาม่าไข่เยี่ยวม้า 80 บาทนะครับ นี่ใส่หมูสับด้วยเป็นไง 80 บาท น่ากินนะครับ
หมูยอไข่แดง
ต่อไปเป็นหมูยอไข่แดงนะครับ เมนูนี้ก็ 80 บาทนะครับ เมนูนี้ก็ขายดีนะครับ หมูยอใช้หมูยออย่างดีเลยนะครับ ใช้หมูยอมังกรอย่างดีเลยครับ จดได้เลยนะครับ มาแล้วไปลวกให้ก่อนด้วย
เดี๋ยวตัวนี้นะ
ขอเมนูลูกค้าหน่อย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นี่ไข่แดงลูกใหญ่ๆมะนาวสดนะครับ ย้ำเตือนนะครับ ร้านนี้มะนาวสดแท้ 100%นะครับ เมนูนี้ 80 บาทนะครับ ไปแล้วตามไม่ทัน เจเปิลเราเร็วมากนะครับ
ไม่จ่ายตังค์ไหมนะ
จ้าจ้า
เอายำขาไก่
ขาไก่เนาะ
เผ็ดน้อย
จ้าจ้าแป๊บหนึ่งแป๊บ
หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะครับ โอ้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับใส่ปลาร้าก็อร่อยนะครับ80 บาทนะครับไปแล้วไปที่โต๊ะแล้วนู่นส่งที่โต๊ะเลยนะครับ ต่อไปเมนูอะไรครับเจ๊
อันนี้ยำหนังหมูค่ะ
ยำหนังหมูก็มีนะครับบอกแล้วครบเครื่องครับร้านนี้ ครบเครื่องความแซ่บนะครับ ยำหนังหมูนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะไปสะพานใหม่ ก็แวะมาซื้อไปนั่งทานกันได้นะครับที่ริมทะเลนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ ชลบุรี หรือปีใหม่ไม่รู้จะไปไหนก็แวะมาที่ร้านได้นะครับ ที่ร้านไม่ได้หยุดนะครับปีใหม่ เราจะไปหยุดกันนู่นเลยหลังปีใหม่ นี่นะครับยำหนังหมูนะครับ ยำหนังหมู60 บาทนะครับ นี่จุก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 นี่เป็นไง นี่นะครับ น่ากินน่ากิน นี่ครับ60 บาทนะครับ
เวลา
นี่น่ากินมากนะครับยำหนังหมู60 บาทนะครับนี่ครับนี่สวยงามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้เดี๋ยวมาดูเมนูนี้นี่เมนูสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นยำ
น้ำตกค่ะ
น้ำตกนะครับ
ค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นี่นะครับน้ำตกโอ้โหโอ้โหให้ไม่ยั้งนะครับไม่ยั้งครับ อันนี้กี่จานพี่
สองค่ะ
ขอ2 จานนะครับ ไปแล้วน้ำตก2 ชุดนะครับ ใช้คอหมูอย่างดีนะครับ
คอหมูแท้ค่ะ
เนี่ย คอหมูแท้เลยนะครับ น้ำตก2 ชุด ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้
200เท่าไหร่ประมาณ
270ค่ะ มาตังทอนเลยค่ะลูก
นี่ครับ หลังร้านก็มีเราก็มีโต๊ะนั่งนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าเยอะนะครับ นี่เลยลูกค้าเต็มร้านแล้ว ใครยังมาทันอยู่นะ มีโต๊ะเสริมนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่มีที่นั่งนะครับ
ข้าวสวยสั่งไปยังคะ พี่ของพี่ข้าวใส่ถ้วยไปเลยเนาะ
เรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ รับลูกค้าหน่อยลูก นี่ลูกค้า เต็มเลยนะ เรามาดูเมนูนี้เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ น้ำตก น้ำตก 60 บาท คอหมูอร่อยนะครับ ร้านนี้ต้องมาลองต้องมาลอง
พริกคั่วเองนะคะ
พริกคั่วด้วยเองด้วยนะครับ หอมๆเลยนะครับ เจ๊เรานี่ทำเองกับมือหมดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับวัตถุดิบร้านนี้ นี่เป็นไง 60 บาท ใส่ถ้วยเลย ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ นี่ครับ 60 บาทนะครับ ครับฝากเป็นกำลังใจกันครับ ป้ายนี้เลยครับ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ นี่นะครับ โต๊ะก็มีให้นั่งนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าเยอะครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะพามาดู ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์อีกนะครับ ขอบคุณครับ